สวัสดีค่ะ วันนี้โอมีหนังสติ๊กธนูมาแนะนำนะคะ รุ่นนี้เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบนี้เลย ครบชุดพร้อมใช้งานนะคะ อยู่ที่ราคา 1,499 บาท ใช้งานระบบเดียวระบบลูกเหล็กขนาด 8 มิลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใน 1 ชุดราคา 1,499 บาท โอจะแถมศูนย์เล็งสแตนเลสไปให้นะคะ แบบนี้เลย ส่วนตัวด้ามมันนะคะ จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลย ส่วนรางจะเป็นโลหะนะคะ โอจะแถมยางไปให้นะคะ ทั้งหมด 4 เส้น 8 แรงดึงนะคะ แรงแน่นอน แล้วก็โอจะแถมนะคะ ลูกเหล็กขนาด 8 มิลนะคะ 100 ลูกนะคะ แถมให้ 100 ลูกแบบนี้เลยถุงละ 50 ลูกนะคะ แล้วก็แถมถุงมือด้วยนะคะ ถุงมืออันนี้เป็นถุงมือยางหนาอย่างดีนะคะ เอาไว้ใช้งานระหว่างการใช้งานนะคะ แถมให้ 1 คู่แบบนี้เลย ส่วนตัว ท้ายนะคะจะเป็นเหล็กแบบนี้เลย เป็นด้ามจับแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหล็กแบบนี้เลย ส่วนไกนะคะ ก็เป็นเหล็กเหมือนกัน ใช้งานนะคะ บรรจุลูกได้ทั้งหมด 50 ลูกเลยนะคะ สามารถชักยิงรัวๆได้เลย เดี๋ยวโอจะพาไปชมรีวิวนะคะ ว่าการใช้งานของธนูหนังสติ๊กนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ลูกค้าเอามือสอดสปริงตรงนี้นะคะ แล้วก็ยืดออกมานะคะ หลังจากนั้นมันก็จะชักลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ชักลงมาปุ๊บ พอสลิงติดไกปืนตรงนี้นะคะ ยืดออกไปได้เลย ยืดออกไปสุดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้จะเป็นไกนะคะ เอาไว้ลั่นได้เลยเวลาเราจะใช้งานนะคะ กดไกตรงนี้ได้เลย ปิ้งอย่างนี้เลย ตรงส่วนลูกเหล็กนะคะ เลื่อนสปริงตรงนี้ขึ้นมา สามารถใส่ได้ถึง 50 นัดนะคะ ใส่ลูกเหล็กตรงรูนี้นะคะ ลูกค้า ใส่เต็มตรงนี้ได้เลย ชักยิงแบบรัวๆได้เลย 50 นัดนะคะ ลูกค้า